ต่อนะครับเจ้าของสวนดอกไม้ในพื้นที่ตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองเชียงใหม่ครับก็มีไอเดียเก๋นะครับใส่สีธรรมชาติพ่นดอกไม้สีขาวให้กลายเป็นสีฟ้าครามทั้งแปลงนะครับเพิ่มสีสันดอกไม้ที่แปลกใหม่แก่ผู้ที่ชอบการถ่ายภาพครับ แปลงดอกไม้ Flower Lovers ของนายทันสุริโยธนะครับวัย 49 ปี บนพื้นที่ 20 ไร่ในเขตเทศบาลตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองเชียงใหม่ มีหลากหลายสีสันที่เปิดให้นักท่องเที่ยวนะครับได้เข้ามาถ่ายภาพกับความสวยงามของดอกไม้ ส่วนใหญ่เป็นดอกคัตเตอร์ที่กำลังบานมีทั้งสีชมพู สีขาว และที่โดดเด่นเห็นจะเป็นแปลงดอกไม้คัตเตอร์สีฟ้าครามนะครับซึ่งเจ้าของสวนได้แปลงโฉมจากพันธุ์คัตเตอร์สีขาวมาเป็นสีฟ้าครามเพื่อเพิ่มความแปลกใหม่และสีสันให้กับนักท่องเที่ยวที่ชอบถ่ายภาพนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมความงดงามของดอกไม้จะไม่พลาดแปลงดอกไม้สีฟ้าครามอย่างแน่นอนครับ
ทางด้านของนายภาวิทย์บุญชละรองนายกเทศมนตรีตำบลสันผีเสื้อนะคะก็ได้บอกว่าแต่เดิมค่ะเกษตรกรรายนี้ได้ปลูกดอกไม้ส่งขายเป็นมัดๆแต่ระยะหลังค่ะหลังจากที่ประสบกับปัญหาโควิด -19 ส่งผลให้ดอกไม้นั้นส่งออกไม่ได้ค่ะเกษตรกรก็จึงหันมาปลูกดอกไม้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายภาพโดยมีการเก็บค่าเข้าชมค่ะรายละ 50 บาทเพื่อให้มีรายได้มาดูแลดอกไม้ส่วนทางเทศบาลนะคะก็จะเข้ามาให้ความรู้ในการใช้สารเคมีบำรุงต้นไม้และการตลาดที่ครบวงจรค่ะ
ความรู้นะครับในเรื่องของการส่งเสริมการ ปลูกดอกไม้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการใช้สารเคมีในการใช้สารพิษต่างๆเพื่อความปลอดภัย เพื่อที่จะไม่ได้เป็นการรบกวนกับคนที่เป็นอยู่อาศัยใกล้เคียงนะครับแล้วก็จะมีการส่งเสริมในเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการตลาดสำหรับผู้ประกอบการที่ปลูกดอกไม้ในเชิงพาณิชย์ในเชิงการท่องเที่ยวนะครับนอกเหนือจากการปลูกดอกไม้เพื่อตัดดอกขายนะครับ
นอกจากนั้นนะครับยังได้ปลูกดอกเบญจมาศเพื่อตัดดอกส่งขายเป็นการส่งออกนะครับตลาดดอกไม้ในตัวเมืองเชียงใหม่เป็นการหารายได้เข้าสวนอีกช่องทางหนึ่งครับนอกจากนี้รายได้จากการเข้าชมดอกคัตเตอร์เมื่อต้นแก่จัดจะอยู่ได้เพียง3 เดือนเท่านั้นนะครับ
ค่ะก็ถือว่าตอนนี้แปลงสวนดอกไม้นะคะก็ถือว่าเป็น
ครับผม
signature ของจังหวัดเชียงใหม่ไปแล้ว
ครับ